พอเรียนให้ส่งอีนางไปเรียนเพียรศึกษาได้เป็นหมอกลับมาฝ่ายบิดาคอยใจคือ
สวัสดีเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
คำเว้าดองแสงลำร้อง ได้ถือท้องหออ้อมกอมมามันอีนาง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม่ใหญ่ใหม่เจโอ
ป่านนี้บ่เห็นพอดองแสงมายามเพื่อนถึงเลย
วัน Official นะคะ
และอีนางจันดามันไปไสบ่เห็นมาหาพ่อแล้วลูกเอ้ยแต่มื้อนี้พ่อมีเรื่องสิเว้าให้เจ้าฟังแน่ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเจ้าเองนั่นล่ะนางเอ้ย
มาค่ะกินกาแฟค่ะพี่ กินกาแฟกินอาหารเช้าด้วยกันค่ะ
มาวัดนี้คอยฟังเด้อล่ะจันดาเอ้ยลูกสาวพ่อลูกคนเดียวพ่อฮัก
มีเทิงขนมไทยขนมลาวค่ะ ขนมไหว้
เจ้าเป็นลูก
น้องสาวเพิ่นเอามาให้
ตาจากทับขันพ่อได้กัดฟันทนนาบฟันนานลำ
จากหนองไผ่ ตลาดหนองไผ่
ได้อำเอาไว้บ่ไกลการยันมันลายคือว่าทางฝ่ายต่ำพอแสงบางแก้วไกล
บ้านครูเตดอกไม้สดนะคะ ข้าวต้มข้าวต้มมัด
ได้มาขอเจ้าไว้พอที่ไตต้องคิด
ขนมเค็ง ใส่เค็มแต่
หน้าดูคู่ควรของเจ้า
กินกินได้แต่ใส่อัน
ของมันบ่ท่านจ้าบ่
อันนี้มันเหนียวไหมกินบ่ได้
ลานางเอ้ยสิพ่อใจบ่ละน้อยสิพ่อใจบ่ละน้อย
มันเหนียว เอาข้าวมาพร้อมเด้อบัดนี้ว่าอีกินข้าวกินบ่ได้
เพิ่นมาจำไอ้คำ
ข้าวเหนียวกับแกง นี่ค่ะ กินบ่ได้แกงไอ้แกงเผ็ดปลาสวาย
จันดาเอ้ยหน้าบ่หลังหลังบ่หน้าจึงยาต่างคนสวย
กินบ่ได้มันน่ะกินขนม
ว่าเอาพ่อก็ห่วยขายงัวควายซื้อเปียเสียให้เพิ่น
กินทุเรียนไปแล้ว กินทุเรียนไปพูหนึ่ง
ลูกมีใจของมองแข็ง
กับไอ้
แน่มาคอยคิดคอยแก้คำแหน่
ข้าวต้มมัดค่ะ
คิดเง่าเง่ากล่าว
กินข้าวต้มมัด
ลูกเอ้ย
กินทุเรียนไปเม็ดหนึ่ง อิ่มอิงติ่งเลยบัดนี้ เอาคำเดียวก็ละก็พอละข้าวจัง เดี๋ยวสิว่ากี่ตัวพี่น้องมามาเด้อกินข้าวเดี๋ยวบ่กินข้าวมันสิ <laughs> บ่เป็นสมเจ้าของเอิ้น เดี๋ยวเพิ่นสิว่าขี้ตั๋ว บ่ตั๋วเราเด้อแกงเพโพเอ้ยแกงเผ็ดปลาสวายค่ะ
รักแท้ก็สุดแต่พระบิดาสิเห็นสมมาพาควรสิแต่งตามใจเจ้า และสิเอา
ที่แรกว่าอีผัดค่ะ
จันดาลูกบ่วาง แต่อย่าขอเบิ่งหน้า
ใส่อ่ะ
สิแม่นไผ
พริกพริกไทยอ่อน
น้อยใหญ่บ่ทันเห็น
โอ้เผ็ด
หรือเป็นคนหนังเวลาจำสูงบ่ทัน
กินขนมหวานตัดก่อน กินพริกไทยอ่อนเมื่อกี้มันเผ็ด
เอ้ยคนสิมาเป็นสู่บ่ทันเห็นลืมแกน
อืมถ้วยฟู
แฟนหรือ
เอาเจริญรุ่งเรืองเด้อ
อ้วนจำใด
ขนมมงคล
หรือไกลกันจะพอ
หมายความว่าเจ้าสิเอาอยู่ว่าติ
ของจีน
แม่นละค่ะพอ
ของลาวข้าวต้มโคน
จันดาเอ้ยคนที่มาขอมันสนิทกันกับพอคน
บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืมความเก่าความหลังมาเจ้าของเป็นลาว
เพื่อน ขอมันมีนามว่าคำไม้เป็นลูกชายของดองแสงในแต่งคนมาเว้า
แต่ว่าทางบ้านลมนี่
ของมันสัญญากันไว้ว่า
ต้องให้เป็นข้าวต้มผัดค่ะแต่เฮามาอยู่
ลูกจันดาเรียนจบมาเรียบร้อย